Porjai family สวัสดีค่ะวันนี้น้องพอเพลินจะมา หาหมอ
อ่าใช่วันนี้พอเพลิน
ใช่
มีนัดหาคุณหมอนะคะเพราะว่าวันนี้พอเพลินต้องผ่าตัด
วันนี้เราต้องไปคุยกับหมอที่จะเตรียมผ่าซีสที่ปากให้น้องพอเพลินแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังคุยกับคุยกับคุณหมอแล้วอ่ะก็คือคุณหมอเขาจะให้ผ่าตัดเลยหรือเปล่าเพราะว่าเรายังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย
เหงือก
เนาะแต่รู้แค่ว่าเราต้องไปหาหมอก่อนเพื่อที่จะไปดูเรื่องที่ว่าจะให้น้องผ่าซีสที่ปากก่อนนะคะ
ใช่ โอเคค่ะ
Okay.
งั้นเดี๋ยวตอนนี้คือป๊าป๊าก็พาพอเพลินขับมาถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเราลงไปหาคุณหมอกันดีกว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่ปาก
เอาให้ให้ ให้ดูซีสที่ปากพอเพลินดีกว่า
ปากพอเพลินก่อนเนี่ยเดี๋ยวมี
อ่านี่ เดี๋ยวจะให้ดู
ดูเนี่ยเห็นไหมก้อนซีสที่เหงือกอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกอ่ะน้องแค่กัดตรงริมฝีปากเฉยๆกัดไปโดน
ใช่เหมือนเหมือนแค่กัดเหงือกเนาะแบบกินข้าวอ่ะ
แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนกลายเป็นร้อนใน แต่ปรากฏว่าร้อนในก็คือมันไม่ดีขึ้นอ่ะคือมันบวมขึ้นเรื่อยๆรอบแรกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะเราพาน้องมาเนาะหาหมอเพราะว่ามันบวมคุณหมอก็ได้ทำการจี้โดยใช้ยาจี้ให้แล้วก็ให้ยากลับบ้านไปทาแล้วหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นสองอาทิตย์น่ะให้มาหาใหม่แต่มาม่าก็คือเป็นพยาบาลเนาะมาม่าก็เลยแอบเห็นที่หมอเขาเขียนอะ
ใช่ อือฮึ
เหมือนจะหมอเขาเหมือนได้แอกโรคอะว่าเหมือนเป็นก้อนซีสอะ
อุ๊ย
มาก็ตกใจแล้วนิดนึงแต่ว่าเออกะว่าถ้าเกิดจี้แล้วมันดีขึ้นก็คงไม่มีอะไรปรากฏว่ามันไม่มันไม่เล็กลงเลยเนาะมันบวมขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เอายาไปทาตั้งสองอาทิตย์ละก็
อ่า ก็เลยมา
ยังไม่ดีขึ้นเลย
ใช่เลยมาหาหมอใหม่อีกรอบก็เลยปรากฏว่าหมอให้ consult หมอเกี่ยวกับผ่าตัดเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราไปหาหมอเนี่ยเพื่อคุยเรื่องผ่าตัดอ่ะน้องจะได้ทำวันนี้เลยหรือเปล่า
ใช่เพราะมาม่าป๊าป๊า
โอเค
ได้ยินหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนิดก็ตกใจนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าพอเพลินเขาเป็นเด็กเล็กเนาะเพิ่งจะสี่ขวบคือหมอเขาก็กลัวเรื่องก็ว่าถ้าฉีดยาชาแล้วน้องก็ยังดิ้นอยู่เพราะว่าอาจจะกลัวการทำก็เลยต้องไปดมยาน้องก็เลยต้องเข้า
ใช่ อือฮึ
โอ อาร์ เพื่อทำการผ่าตัดแต่มันไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่เขาบอกว่าไม่น่ากลัวอะไรเนาะแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับหมอกันดีกว่า
อืม อืม โอเคพอเพลินพร้อมไหมคะ พร้อมสิเออพอเพลินเก่งเนาะเออไปไป
อ่ะใส่แมสก่อนค่ะไปเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ใส่แมสเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในโรงพยาบาลเลย
โอเคค่ะ
แต่ว่าไม่ หนูขอ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าแผนก อี เอ็น ที นะคือหูคอตาจมูกนะก็เดี๋ยวเราจะพาน้องเข้าไปข้างใน นะคะ นี่ได้ใบมาแล้ว
ป๊าป๊า
ไปพอเพลินไป
ป๊าป๊ามันหักตอนตอนที่
อ่า
มัน
อะไรนะลูกนะ
ยาดมได้ไหม
อ๋อให้ถ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อเหรอโอเคค่ะไม่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เป็นไร
เราเข้าแผนกกันแล้วเดี๋ยวโดนพยาบาลว่านะก็เดี๋ยวเราจะหยุดถ่ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ตอนยาดมไม่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาแจ้งอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวมาม่านะจะมาคุยต่อเรื่องของน้องพอเพลินเนาะที่ว่าคุณหมอเขาให้ไปกินยาฆ่าเชื้อมาเนาะแล้วก็มันไม่ได้ยุบลงเลยเนาะสองอาทิตย์ก็เลยมาหาใหม่นะคะก็สรุปแล้วคุณหมอเขาก็เลยให้อ่าแผนที่จะผ่าตัดก็คือวันที่มาหาวันที่เท่าไหร่นะวันที่สามสิบใช่ไหมวันที่สามสิบใช่วันที่สามสิบธันวามาหาคุณหมอก็เลยแผนว่าเดี๋ยวจะผ่าหลังปีใหม่ก็คือวันที่ห้าให้มาพบคุณหมอเด็ก
ใช่ ใช่วันที่สามสิบ
วันที่ห้าให้มาพบคุณหมอเด็ก แล้วก็
อือฮึ
ให้คุณหมอเด็กประเมินร่างกายให้พร้อม แล้วก็วันเนี้ยวันที่แปดวันเนี้ยซึ่งเป็นวันเด็ก พอเพลินก็ต้องมาผ่าตัดเล็กนะคะ ต้องเข้า
ใช่
โอ อาร์ เนาะน้องก็เตรียมร่างกายมาพร้อมแล้ว
เมื่อ อ่าแล้วเมื่อสามสามวันที่แล้วเรามาหาหมอหมอเนี่ยคุณหมอทำอะไรกับน้องไปบ้างคะ
คุณหมอก็ให้เจาะเลือด แล้วก็ให้ตรวจโควิดไปเนาะ ก็ผลมันก็โอเคดีทุกอย่าง
ใช่
วันนี้ก็เลยแพลนที่จะผ่าตัด อันนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนิดๆเนาะ ซึ่งเรามาหาคุณหมอแล้ว แล้วก็เตรียมเซตที่จะเข้า โอ อาร์ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเข้า โอ อาร์ อย่างเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็คือให้คุณหมอบอกว่าแจ้งให้นอน observe สองชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันหลังผ่าตัดว่าน้องจะเป็นยังไงกันนะคะ
โอเคค่ะนี่พอเพลินนะสภาพพอเพลิน
งดน้ำงดอาหารมา
ยังคลึกครื้นอยู่อ่านี่ดูใส่อะไรที่ข้อมือมั่งคะ
นี่มีป้ายข้อมือเรียบร้อย
เป็นป้ายข้อมือป้ายชื่อเรียบร้อยแล้วก็คือรอเข้าห้อง
รอเวลาอย่างเดียวเลยตอนนี้ รอคุณหมอตรวจคนไข้
เนาะ
โอ พี ดี ทั่วไปให้เสร็จก่อนแล้ว
หลับชั่วโมง
อ่าฮะ
ก็เพื่อเตรียมเข้าผ่าตัดน้อง
หลับเป็นชั่วโมงเหรอ
อืมเดี๋ยวรอมาดูตอนน่าจะอีกทีหนึ่งตอนพอเพลินถ่ายอ่ะผ่าตัดเสร็จหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่น่าจะเจอน้องอีกทีตอนหลังผ่าตัดเสร็จที่ไปนอน observe ข้างบน
อ่ะงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะพยายามถ่ายเรื่อยๆแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายได้เท่าไหนนะโอเคนะคะพอเพลินสู้ๆนะ
สู้ๆไหม สู้ๆทำสู้ๆให้เพื่อนดู สู้ๆทำสู้ๆให้เพื่อนดูเร็ว
<laughs>
<laughs> จะได้หาย
เออโอเคค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมาให้ดูพอเพลินนะ ตอนที่ยังไม่ได้ผ่า
อ่านี่ อ่ะดูปากหนูล่าสุดดูสิ
อ่า นี่นะคะ นี่ ไม่ไปกัดมันอีกแล้ว
อ่าไหนไหนไหนดูดีๆดูดีๆ
ไปกัดมันอีกแล้ว
อ่าไม่มันบวมขึ้นมาอีกแล้ว
นี่เห็นไหมเออ
หนูไม่ได้กัด
โอเค
อ่านี่ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าห้องผ่าตัดแล้วนะอ่ายังไงต่อครับมามา
แล้วเดี๋ยว อันนี้เขาเอาประวัติของน้องพอเพลินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเขาจะมาเรียกเราตอนไหนเนาะ
ใช่ค่ะเนาะ
ก็ยืนรอเพราะว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วเขาก็ไม่ให้เราถ่าย
ใช่เข้าไปข้างในหมดสิทธิ์
ก็มาเจอกันอีกทีหลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วเลย
อืมก็เดี๋ยวเข้าไปเขาจะทำยังไงกับพอเพลินมั่งคะมามา
ก็
ก็น่าจะให้พอเพลินดมยาเนาะ
ดมยา อืม แล้วก็เซตผ่าตัดประมาณ
อืม
ยี่สิบ นาที ที่คุณหมอคุยไว้นะคะ
อืม
ยี่สิบ นาที อืม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็รอดูกันเป็นยังไงบ้าง
อืมอืมโอเคค่ะนี่มีรูปแม่พระด้วยนะโอเคค่ะพอเพลินไหวเนาะสบายสบายเนาะอื
อ่าแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสิบสองนะคะ ก็คือเป็นชั้นที่เด็ก admit เนาะ ก็เดี๋ยวเขาควรจะต้อง admit หลัง อ่า ผ่าตัดเนาะ เพื่อ observe อาการ ตอนนี้ก็เขาก็ให้มาเจาะเลือดให้น้ำเกลือเพื่อเตรียมไป โอ อาร์
อ่านี่ดู
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ร้องไห้ใหญ่โต
นี่ โอ้ไม่ร้องแล้วค่ะไม่ร้องแล้วลูก
ไม่ร้องแล้วค่ะ ไม่ร้องแล
อืม้
ว
งั้นเดี๋ยวเรายังไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวรอรถมารับไป โอ อาร์ เข้าห้อง โอ อาร์
ก็ชั้นสี่เมื่อกี้
ใช่ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเคลื่อนย้ายลำบากเพราะมีน้ำเกลือ
อ๋อ
ให้เวรเปเอารถมารับนี้เลย
โอเค นะ อดทนนะคะลูกนะ
อดทนบ๊ายบายกันกันนะ บ๊ายบายกันกันสิสู้ๆทำงานค่ะ
อ่า
สวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ และตอนนี้นะ พอเพลินก็ได้ออกจากห้องผ่าตัดไปที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ดูสภาพพอเพลินนะ
นี่ดูสภาพพอเพลิน ต้องหยอดข้าวต้มกันแล้วนะคะ
เออแต่ทำไมตรงเหงือกตรงกลางมันซีดๆขาวๆอย่างนั้นอ่ะ
นี่ ก็เขาตอนที่หมอผ่าหมอบอกว่าพอเพลินเลือดออกเยอะมาก
เอาเหรอ
เออ แล้วก็ตอนที่เย็บให้อ่ะ อืม เขาบอกว่าออกมาแล้วปากมันจะเจอหน่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะหายไปเอง
อืม
แล้วก็เย็บเป็นไหมละลายให้ แต่ตอนที่จะเล่ามันมาจะเล่าให้ฟัง ตอนที่น้องออกมาจากห้อง โอ อาร์ นะ คือน้องอ่ะยังเมายาฤทธิ์ยาอยู่ใช่ไหม เมาฤทธิ์ยาอยู่ ปีนเตียงแบบปีนไม่เลิกแล้วก็โวยวายจะลงเตียงจะอ้วกหายใจไม่ออกเป็นทุกอย่างเลย แล้วสักพักหนึ่งคือฤทธิ์ยามันคลายอ่ะ เขาก็เริ่มหลับได้เนี่ย แล้วก็เพิ่งมาตื่นตอนที่ขึ้นมาบนห้องนี่แหละ ไป observe อยู่
อืม
เอ่อ โอ อาร์ หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก็อยู่บนนี้สักสองชั่วโมง ก็เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้าน ตอนนี้น้องเริ่มหิวแล้ว เอาข้าวต้มให้น้องกินก่อน กินข้าวต้มรองท้องก่อน
แต่มีคนแย่งข้าวต้มน้องกินอยู่นะ
อืม
นี่คนนี้
เจ๊
นี่จีจี ขนาดพาไปกินข้าวมาแล้วด้วยนะยังแย่งข้าวต้มน้องกินอีก
ข้าวต้มน้องอร่อย
บอกว่าจุกแล้วแต่ยังกินอีก
แหม
เออใช่ไหมคะ
มีเสียงพูดแล้
อ่าไม่ง่วงแล้วเหรอเมื่อกี้ยังง่วงๆอยู่เลยค่ะ
ว
อืม
ร้องโวยวายจะกลับบ้านหาป๊าป๊าหาจิจิ
เราเข้าไปคุณหมอทำอะไรมั่งเข้าไปในห้องผ่าตัด
หมาม่าไม่รู้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้หมาม่าเข้าไป ก็คุณหมอบอกว่า ตอนที่คุณหมอดมยามาฉีดยาให้น้องเสร็จใช่ไหมฉีดยาให้น้องให้น้องแบบเริ่มเริ่มหลับ เริ่มหลับปุ๊บคุณหมอเขาบอกว่า เดี๋ยวจะใส่ทิ้วให้น้องนะ ออกมาน้องจะเจ็บคอนิดนึง เพราะว่าต้องใส่ทิ้วเข้าไปในคอ อืม
อืม
เพราะว่าดมยาอย่างเดียวเดี๋ยวกลัวเอาไม่อยู่ก็เลยใส่ทิ้วดีกว่าเพื่อความปลอดภัย น้องจะได้ดมยาเต็มที่ เพราะว่าน้องจะได้ไม่ดิ้น อืม
อืม
ออกมาเจ็บคอไหมคะ ไม่เจ็บจะแสดงว่าหมอเก่งมาก
อืม ปากจะได้
ไม่เจ็บ
สวยๆไม่มีบวมๆออกมาที่เหงือกอะเนาะ
อืม ใช่ หิวข้าวแล้วกินข้าวก่อน
แล้วเป็นไงแล้วหนูเนี่ยอิ่มหรือยังกินข้าวน้องเนี่ยฮะ
อิ่มแล้วค่ะ
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะหมดหรือเปล่า
หมด
โอ้ก็หมดอะมันต้องอิ่ม <laughs> อ่ะ อะไรนะ
ไอ้เจ๊เจ๊กินข้าวแล้วจุกแล้วแต่ว่ามาแย่งคนกินอีก
อ๋อมาแย่งของหนูกินอีกใช่ไหม โอเคเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณเท่านี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็พักอยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงได้ไหม
สองชั่วโมงเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันเพราะเพื่อนคิดถึงบ้านแล้ว
โอเคงั้นสำหรับวันนี้เนาะพวกเรา
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
จะลาไปก่อนนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เออเป็นกำลังใจให้พ่อเพลินด้วยนะ
เออเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ อ่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs>